แฮมแฮมเอาละครับวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเอ่อ Dying Light นะจ๊ะ วันนี้เราจะเอ่อยืน part ที่สี่ใช่แล้ว ภารกิจของเราก็คือข้อตกลงกับไลท์แนะนำตัวกับไลท์ โอเคเริ่มภารกิจได้ครับ โอเค เราจะ
Crane, can you hear me?
เครนได้ยินฉันไหม
Jade? Yeah, I copy.
เจ็ดเหรอใช่ฉันได้ยินมีอะไรผิด
Something wrong?
ปกติเหรอไม่ไม่
No, no, it's... Um...
คือ ฟังนะเครน
Listen, Crane, we all appreciate what you're doing.
ทุกคน ซาบซึ้งกับสิ่งที่นายทำกับเรามาก แต่ฉันรู้ว่านายกำลังทำเพื่อไถ่โทษตัวเองเพราะอาร์มี่
And I know you're doing it to redeem yourself, because
ตายเพื่อช่วยชีวิตของนาย
Amir died saving your life.
ใช่
Look, I'm doing it because if we don't get antizin from Rais, people will start to die.
ฉันทำแค่ เพราะถ้าเราไม่ ได้ไอนิซินจากไลฟ์ผู้คนจะตาย นะ
You know, I met Amir right after the outbreak.
ฉันได้พบกับอาร์มี่หลังจาก เกิดเอ้ย
I didn't know him for that long, but
ช่างมันเถอะ มันพูดถึงไอ้คนที่ไปช่วยเราแล้วตายไป
he was the best,
อะครับ
most decent man I've ever known.
จาก part ที่แรก part แรกเลยอะ
But I just want you to know that
เคชิ้นส่วนโลหะ
I don't blame you.
โอเค
Amir knew the risk.
เปิดของให้พร้อม แล้วค่อยไปวีบุรีกับ
And Crane,
เทปกาว
we know that you too are taking a risk to do this for us.
โอ้โหข้างล่างอย่างเยอะ
Look, Jade,
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกมาเจ็บ
we'll talk when I get back with the antizin, okay?
Okay.
โอเคไปเราจะไม่สนใจ
Just, just come back in one piece, all right?
เราจะไปหา ซอมบี้วิ่งเร็ว เอา ซอมบี้วิ่งเร็วด้วยพระเจ้า โนวีเปิดกับดักต่อไฟฟ้าโอ้ย กับดักแล้ว โอเค ปีนปีนดิปีนปีนเพลนไอ้ไอ้หน้าส้นตีน ไปแล้วรอมันมาแล้วเจอตัวตัวตัว อึ๊บโอเค นี่มีอะไรไหม มีธัญพืชกินไปซะอืมอร่อย วันนี้เรา โหลดหมดยังวะยังโอเคช่างมันเถอะ จะไปทำ quest นะ โอเคไปทำ quest ดีกว่า โอเคไป แต่พร้อมใจพร้อมเราทำได้ไปเถอะ จุดเคปลอดภัยที่ไม่ได้ใช้งาน พยายามเข้ายึดโอเค โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ อึ๊บ โอเคเปิดสวิตช์ไฟอือ เปิดหมดแล้วนะ เราต้องเราก็ต้องเคลียร์ข้างในต่อ อือ ลวงไป เมาส์เร็วเกินมากเมาส์เร็วมากเออ โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเว้ยโถเว้ยโถเว้ยโถเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โถเอ้ยเวนเอ้ย เวนเอ้ยเวนเอ้ย โอ้โหหลบกันหลบกัน ความปืนซ่อนซ่อนปืนซ่อนอาวุธกันโอเค อืออือ อือครับอือโอ้ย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  อือลงไป โอเค มันจะ เคลียร์เกือบหมดแล้วข้างหน้า ยังไม่เคลียร์อีกเหรอ ยังไม่เคลียร์อีกเหรอ เดี๋ยวนะเราว่าเราเปิดอะไรหมดแล้วไม่เหรอ เออ เออเออ โอเคค้นของ มันจะตายโอ้โหเยอะมากอ่ะ อือ อือ เรียบร้อยหัวแตก อือยังไม่ตายเหรอ อือ อุ้ยถอยกัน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 เหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะถ้าเราไม่ปิดตรงเนี้ย โอเคปิดก่อน มันจะได้ไม่มาโอเคครับ โอเค โอเค ตายไหม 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 ตายไหมฮะ โอเค โอเคครับเปิดเรียบร้อยโอเค ฟาร์มของต่อ โอ้โหมันเยอะเหลือเกิน โอเค มันจะมีเอ้ยไอตัวตัววิ่งเร็วอ๋อ โอเคเราสามารถ ของเปลี่ยนของได้ชุดเสื้อผ้าสะอาด นักกีฬา ต้องซื้อใช่ไหม อืม เก็บก่อนเอาพวก นี่เก็บก่อน โอเค ทั้งหมดเก็บไป แล้วก็เอากาแฟเก็บไปก่อนแล้วค่อยเอาไปขาย ประทัดจำเป็นไม้นี่เหรอ จะพอได้อยู่แหละไม้ตีตะปูโหนี่นี่ความเสียหายเยอะมาก โอเคเอาแค่นี้ก่อนได้ปะอิเล็กทรอนิกส์ เก็บไปให้หมดกันเลย โอเค ฮาวลา เก็บไปให้หมด สายไฟ เก็บไปโอเค ทีนี้น่าจะเพียงพอแล้วแหละ นี่เหมือนมีอะไรให้เราทำเปล่า เอ่อมีแค่ป้ายโง่ๆโอเค ไปทำ quest ต่อว่ามีคนโดนต้องการความช่วยเหลือ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกไรไอ้เหี้ยเราไม่มีปืน อือ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิมาดิตัวตัวเดียวอ่ะ มาดิมาดิมามาดิมามาดิมา Where are you going? โอ้ย โหเจ็บว่ะสู้ไม่ไหวว่ะ ต้องหนีว่ะ สู้ไม่ไหวว่ะจริงๆนี่ก็เยอะมาก Walker ขอโทษนะ คงจะช่วยนายไม่ได้หรอกอึ๊บปีนขึ้นไป อึ๊บโอ้ ปีนขึ้นบนนี้โอเควิ่งบนนี้น่าจะปลอดภัยกว่า แนะนำตัวกับไร นี่มีของให้ฟาร์มไหม โอเคได้ตังค์ โอเคอันนี้ ฟาร์มให้หมดฟาร์ม ฟาร์ม loot ให้หมดโอเค loot โอเครูปปั้นซอมบี้ นี่ซอมบี้ตรงนั้นตัวหนึ่ง โอเค โอเคของน่าน่าน่าจะเพียงพอแหละไป ท่อแป๊บ <laughs> ถือท่อแป๊บด้วย ไป แล้วเปิดกับดักไปแล้ว โอเคปีนเข้าบนรถเผื่อมีของ ไม่มีหรอกดูท่าละของไม่น่าจะมี โอ้นี่มีโอเคได้แบตเตอรี่ นี่มันเคยมีคนเข้ามาอยู่นะ รูปปั้นซอมบี้แล้ว โอเคก็ไม่มีของแล้วไปต่อ เนี่ยไม่มีของไอ้ยมีมีเนี่ย โอเคได้ชิ้นส่วนโลหะ โอเคไปไปหา ไรซ์ ขอซอมบี้ตัวนั้นสักตัวนึงเถอะ ย่าย่า ย่า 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 เอาดิลุกมา ฟังไว้กันฟังไว้กัน
Okay, Rahim, I'm here.
Make sure they see you
อื อเอาทีนึงเอาอีกที
and know who you are.
นึง
You don't want to sneak up on them.
เอาอีกที
That's a good way to catch a bullet.
มาดิมาดิ
Wish me luck, kid.
อือหัวแหลกสลาย ลงไปกับตา
You're going to need it.
ของเต็มเหรอ ไอทิ้งของก่อน ไม้ตะปูเนี่ยทิ้งไปเลย ทิ้งก็ตรงไหนวะ X ทิ้งไปท่อประแจนี่นะท่อเหล็ก เออเก็บมา โอเค ไอเดี๋ยวนะ ถ้าจะใช้เอาท่อออกดิ ถอดตรงไหนวะถอดถอดประกอบ Z แล้วก็เอาอันนี้ใส่ไป โอเค ไหนวะอยู่ไหนวะนี่โอเค น่าจะทุบแรงอยู่แหละ มีคนต้องการความช่วยเหลือ อือ โหล่วงเลยทีเดียว แต่แม่งแดก stamina เหมือนกันนะ อือ ล่วงเลย ล่วงเลยทีเดียว โอเค ฟาร์มของต่อ จะได้ snacker นี่ไง snacker ใช้พืชอัดกรอบ โอ้ ฮาวาลายฮาวาย เฮ้ย ปีนไป นี่สิซอมบี้ว่ะ ใช่ไหมเราจะไปหาไรไรอยู่แถวๆนู้น โอเค รอก่อนไลท์ กำลังไปหา โอเค ไลท์อยู่ในอยู่ในเมืองนี้ ปีนบนนี้ปีนบนนี้
Don't shoot! Don't shoot!
อย่ายิง อย่ายิง ยกมือขึ้น อีกจะเอาอะไร
I'm here to see Rais.
ฉันมานี่เพื่อหา ไลท์ แบล็คเคนส่งฉันมา
Brecken sent me.
Brecken?
แบล็คเคนเหรอไอเวนนั่นมันในตึกสูงอะนะ
Asshole on the tower?
เอาละ
All right, what does he want?
จะเอาอะไรอะ
Come to make a deal.
ฉันมาเพื่อข้อตกลงนะ
What kind of deal?
ข้อตกลง แบบไหน
The kind I make with Rais, not with his flunkies.
ไอจะ ทำให้ไลท์ไม่ใช่ แค่ ลูกโลกอย่างแก
All right, let him through.
ก็ได้ไปมันเข้ามาหวังว่า มีอะไรคงที่จะน่าสนุกนะ
This ought to be entertaining.
ต่อไปสิ เออ ไลท์ฉันมาแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก เปิดประตู อืม นั่นไรปะวะ
How long have we been friends, Osman?
เราเป็น เพื่อนกันมานานแค่ไหนแล้ว ออสแมน
We have been friends
พวกเราเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้ว
very long.
นั่นคือเหตุผลที่ฉันประหลาดใจว่าที่นายขโมยของจากข้าไปนะ
That you would steal from me!
Haven't I seen you somewhere before?
ข้าเคยเห็นเองมาก่อนไหมไอ้ น้อง
Now I give you a choice. Very simple.
คราวนี้ข้าจะให้เองเลือกง่ายมาก
Your right hand
มือขวาของเองหรือมือซ้ายของเอง ซ้าย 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 อือตัดมือเหรอ
Hmm.
อืมซ้ายของข้า
Is that my left or your left?
อื ม หรือซ้ายของเองนะ โอ้โห สุดยอด โคตรเลว เลวร้ายมาก โดน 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 อุ้มไปอีก
You have the look of the tower about you.
ไลท์เอง
What do you want?
หน้าตาแบบ
I'm here to make a deal.
ตึกสูง ฉันมาที่นี่เพื่อ ทำข้อตกลงอ่ะ
A deal.
ข้อตกลงเหรอ
Fantasy, no doubt.
ทำจากแอนดี้ซินนะ ไม่ต้อง สงสัยเลย
Desperate time.
ช่วงเวลาที่ยากลำบากนะ
And what do you offer in return?
แล้วนายเสนออะไรเป็นการตอบแทนนะ
Your services?
บริการของนายหรือก็เพราะดีของนายเหรอ
Your loyalty?
วันนี้ ข้าจะรับทั้งสองอย่างเลยล่ะ
Perhaps I should take both.
Talk to Karim.
ไปคุยคาริมเขาเป็นคน
He's one of ours.
ของเรา
Do what he asks of you,
ทำในสิ่งที่ เขาขอจากเอง
and Rais will consider giving your people some antizin.
และไลท์พิจารณาว่าอยากไอดิซิน แก่คนของเองหรือไม่
Understood?
เข้าใจไหม
I don't seem to have a choice.
เหมือนฉันจะไม่มีทางเลือกเลยนะ
Perceptive.
รู้ไวดีหนู โอ้โห โอ้โห มือ มือ มือที่วางอยู่บนโต๊ะคอมมีด มีดขึ้นสนิม โอ้โห บาดแทกแดกแน่ๆ ขอโดเอดิซินได้ไหม โอเค ทำตัวเองกับไลท์สำเร็จแล้ว ป้อมปราการของไลท์
I met Rais, and Jade's right, he's a psychopath.
โอเค เราเข้ามาที่ป้อมปราการของไลท์เรียบร้อยแล้ว โอเค มี shop เลยนะ
Tower Trash.
ขยะพวกตึกสูง ต้องด่ากูด้วยเหรอ กูทำอะไรให้ฮะ ไอ้พวกสังฆะ
There you are.
นั่นนี่เอง ไร บอกว่านายกำลังจะมา
Rais said you'd be coming by.
ฉันคาริม นะ
I'm Karim.
Crane.
เครน
An American. I have an uncle there.
ชาวอเมริกันสินะ ฉันมีลุงที่นั่นอยู่
Lives in Texas.
อาศัยอยู่อยู่กับเท็กซัส
You from Texas? You a cowboy?
นำจากเท็กซัสหรือเปล่า ไปข่าว
I'm from Chicago.
ฉันมาจาก ชิคาโกโอเค
Okay, Al Capone.
อัลคาโปน
We'll be in constant contact over the radio.
จะติดต่อกันทางวิทยุเรื่อยๆ นะด้วยวิธี
That way I can make sure you get where you need to go.
นี้ฉันสามารถ มั่นใจเลยว่า นาย
And where's that exactly?
มันอยู่ที่ไหน ล่ะ
You're going to be climbing antenna towers and switching on shortwave radio modulators.
และต้องมี หอคอยเสา อากาศและเปิด สวิตช์ ไม่ใช่ตัวควบคุม คลื่นสั้น
Most of my men are too slow, too fat, or too drunk to climb a tower like that without killing themselves.
คนของฉันส่วน ใหญ่ ช้าเกิน ไปอ้วนเกินไปหรือเมา เกินกว่าที่จะปีนหอคอยได้ นะ
If I do this, I'll get the antizin?
ถ้าฉันทำสิ่งที่ฉันได้ นายจะให้ใจในสิ่งของฉันเหรอ
That's between you and Rais.
นั่น ระหว่างนายกับไลท์
I know better than to speak for him.
ฉันรู้ดีว่าที่นาย พูดเพื่อเขา
Just don't fail.
แต่อย่าทำพลาด ล่ะ
He doesn't handle disappointment very well.
เขารับความผิด หวังได้ไม่มากนักหรอกนะ จ้ะ ขายของ เอา บุหรี่เนี่ยขายไปเลย ฮาวเอียน่าจะปั๊มยาได้ F ขายของทั้งหมด โอเค อืม มันก็น่าจะพอแหละที่เหลือน่าจะเป็น ที่ประดิษฐ์ของ ประดิษฐ์เหรอ ประดิษฐ์ต้องมีพิมพ์เขียว กระแสน้ำ เอ่อ ปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติสโลหะเรามีแล้ว ทำยาก่อนดีกว่า โอเค ยาเป็นสิ่งสำคัญ โอเค ยาทำยาก่อน โอเค ระเบิดขวดนี่เหรอ น่าจะพอเอาไปปั่นพวกไหลได้นิดหน่อย สิ่งของที่มีทักษะนี่อัพความว่องไวก่อน อันนี้คือ ถีบขาคู่กด spacebar กด E ขณะที่วิ่งผ่านศัตรูเพื่อดำเนินการ อ๋อ นี่แหละจำเป็นกระโดดข้ามหัว โอเค ทักษะ เอ่อ ชีวิตรอด อันนี้คือดาวกระจายธาตุ ชีวิตที่สี่ทักษะ ดาวกระจาย ดาวกระจายมาก็ได้วะ ที่ปาอาวุธเปิดตรงไหนวะ กระจายเผา โอเค เริ่มกันเลย อาจจะเป็นผู้ที่ดีดีดีกับแกได้นะ ช่างแม่งไอ้เหี้ยมึง มึงไม่ได้ให้เอดิซินกับกู กูจะไม่เสวนากับ มึง
Just met a guy named Karim. He's like Rais's majordomo, I guess.
โอเค โอเค ต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม ปีนเสาว่างั้น ได้ เอาละ อัดใหม่ โอเค คราวนี้ได้มีปัญหา สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ เวน เฮ้ย ปัญหายังเยอะ ช่างมันแล้วกัน ไม่เป็นไร เราจำแท็กติกได้ แท็กติกที่เอาชนะได้ โอเค tactical อะไร tactical นี่ไม่มีซอมบี้เลยเหรอแต่ของข้างในแม่งโคตร น่าอภิสงอภิไลจริงๆ ปีนไม่ได้อีก ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอเคงั้นไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ โอเค กับดักไฟ โอเค ไปต่อ เหนื่อยด้วยนะประเด็นอะประเด็นเหนื่อยด้วยนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับอัดเกมเคี้ยเนี่ยเกมปัญหามันเยอะมากเอาจริงๆ เฮ้ยมีคนโดนโจมตี ต่อต่อหน้าเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง ต่อหน้าฉันเธอทำแบบนี้เหรอ จัดการมันจัดการมัน เออจัดการมันแค่นั้นแหละ ขอของ ถ้าเป็นคุณมาผมคนตายแล้วแหละโอเคได้ขุนพลคืออะไรวะ โอ้ยตัวใหญ่ ช่างมันเราจะข้ามมองข้ามมันไป เอาเดี๋ยว อ๋ออันนี้มันตัวโอ้ยเหี้ยโอ้ย นึกว่าไอ้นั่นกลายเป็นซอมบี้ <laughs> ที่ไหนได้มันไปตีซอมบี้โอเค ไปไปต่อปึ๊บโอเคครับปีน เราจะทำโอ้โหน้ำมันเหือดแห้งน้ำมันตอนนี้หายไปไหนอะ โอเค โอ้โอ้ มันช่างมันแล้วกัน อืมตอนนี้ก็ยังเยอะ โอ้ย ปีนไป โอเคก่อนเดี๋ยวมันตี ไปเอาใหม่อันนี้เราตั้งสติในการปีนนะหนูหนู โอเคครับ ปีนใหม่โอ้ย แล้วก็ต้องนี่ ฮึบเอาตกอีกแล้วไอ้หน้าส้นตีนเอ้ย โอเค เอาลูกอีกแล้วอะไรครับอะไรวะเนี่ย โอ้ ก็ปีนต่อนี้ โอเค แล้วก็ปีนไหนปีนนี้ต่อ ปีนดิเฮ้ย โอ้โหอะไรของแม่งวะไอ้เกมไม่สมประกอบเว้ย เกมแม่งไม่ค่อยจะสมประกอบขนาดซื้อเกมแท้มาเล่นนั่นเนี่ย อึ๊บ โอเคเราปีนตรงนี้ โอเค ไปโดด โอเค ฮึบ โอเคปีน อะไรของมันครับเนี่ย อึบ โอเคขึ้นมาแล้ว ไงต่อ โอเคปีนนี้ต่อ โอเค ก็โดดขึ้นไปบนนี้ เฮ้ย เออลงไป อ้า แบะ แบะตาย ตายไปแล้ว มันจะตายให้ได้ใช่ไหมอ๋อนี่ไงมีที่เปิด โอเคครับเปิด โอ้โหเปิดยากเปิดเย็น
Oh, shit. Kareem.
โอเวนเอ้ยคาริมมีใคร
Someone already scavenged this thing for parts.
รื้อของพวกนี้แล้วเอาชิ้นส่วนต่างๆไปเห
There's nothing up here to switch on.
รอ มีอะไรให้ฉันเปิดสวิตช์ได้เลยนะ เวนเอ้ยฉันกลัวจะเป็นอย่างนั้นนะเอาล่ะมุ่งหน้าไปยังตึกสูงเสาอากาศถัดไปไม่ไกลจากที่นี่หรอก คาริมแค่ใช้สายสลิงนั่นแล้วมุ่งหน้าไปยังทางทิศตะวันออก สายไหนสายสลิงฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอ โอเคครับข้างล่างปล่อยแม่งปล่อยแม่งงั้นแหละ โอเค สายสลิงอึ๊บอ่า โอเค เดี๋ยวยังคาใจกับไอ้พวกเวรนี่จริงๆเลย อยากฆ่ามันนะแต่ของมันของยังไม่พอปืนก็ไม่มีอ่ะ มันฆ่าไม่ได้มันสู้ยากมาก มันใกล้เข้าเขตปลอดภัยแล้วมานี่มาเดินมาดิเดินไม่ได้เด้อ นะงั้นถ้าเกิดเราตัวนี้เหมือนจะมีตัววิ่งเร็วอยู่ใช่ไหม คนในได้ที่ตัววิ่งเร็วอ่ะ โอเค นะเราจะไม่ทำเป็นไม่สนใจ โอเคมีบนนี้แหละ มันจะไม่เห็นเรานะ ก็ดีละ
Hey, Kareem,
ไปไปเสาถัด ไป
what do I do if the second transmitter's trashed?
เฮ้ยคลิมฉันทำอะไรได้ถ้าเครื่องส่งสัญญาณอันต่ออันที่สองอะไรสักอย่าง ไอ้อ้วนไอ้อ้วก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  ไอ้อ้วก ไอ้อ้วก ไอ้อ้วกโอ้โหที่มันอึดจังวะ โอ้โหโคตรอึด โอเค ตายไปซะ โอเค โอ้เช็ด เสียงดังเกินไป มันเริ่มมากันแล้ว โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ ไปข้ามไป มันมันสนใจกูอะโอ้ย เออเออนักวิ่งไอ้พวกนักวิ่งไอ้เหี้ยเอ้ย ทำเป็นไม่สนใจมันก็ไม่ได้ทางนี้เราขึ้นไม่ได้ด้วยนะ โอเคมันจะไม่เห็นเรานะ ไม่เห็นหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าโอเค ไม่เห็นก็เหี้ยแล้วมีตัวดึงวิ่งไล่ตามมา ไม่ใช่ตัวเดียว มันมาเป็นขโยง อือหืออือหือ อือหือ มาเป็นขโยงเลยเวนเลย วิ่งวิ่งวิ่งไต่ขอบวิ่งไต่ขอบ อึ๊บปีน เฮ้ย มึงมึงไม่ปีนวะ ปึ๊บ ปีนได้ไหมปีนได้ไหม ปีนไม่ได้หรอกไอ้โง่ โง่ตัวใหญ่จะปีนไม่ได้หรอกโอเค เราตั้งสติก่อนเราต้องไปตรงนู้น โอเคแต่เราจะปีน อยู่บนนี้โอเคแล้วก็วิ่งไปเลย อึ๊บอ่า โอเควิ่งไปต่อ มันวิ่งจากข้างล่างเลยเหรอโอ้โหมีตัวตกมาด้วย โอเคครับเราจะวิ่งไปตรงนู้นอึ๊บเกาะโอเค เยอะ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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมันเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินไม่ไหวไม่ไหวถ้าสู้ไปอ่ะมีมีแต่แพ้กับแพ้ โอเค เราพยายามเชื่อมต่อกับผู้คนถ้าเขาร่วมกับเซซัสเอ้า เฮียโคออฟกับใครวะเนี่ย โคออฟกับใครอ่ะ ไม่ขอไม่โคออฟได้ไหมอ่ะ ปล่อยไปเซิร์ฟปล่อยเซิร์ฟไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ ช่วยปล่อยอย่า
Kareem, I'm at the second antenna tower.
เข้ามาปล่อยแม่ง ตาย
The fence is electrified. I think someone's inside.
ปล่อยแม่งตายเลยสัตว์ปล่อยตายปล่อยตายปล่อยเซิร์ฟ เหมือนมันจะกำลังพยายามจะวิ่งมาหาเรา โอเค ทางเข้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่านี่ไง เสร็จแล้วเจอนั้นแล้วจ้า โอเค อะไรครับเนี่ยมีของ สิ่งของมีที่มีเต็มแล้ว นี่ต้องมีผู้เล่นทุกคน เตะมันออกได้ไงไหมเนี่ย ถอดถอนออก
I need to climb the tower.
Why the hell would you want to do that?
โอเค ตัว ทำไมเอง ถึงมาที่นี่ล่ะ
For Rais. He asked me to.
ไฮไลท์
Rice?
เขาบอกให้ผมทำอะไลท์เหรอเองดูไม่
You don't look like one of his crew.
เหมือนพวกลูกไลท์ของ
Uh, fine. I'll just radio back and tell Rais that you wouldn't let me through.
ผมจะติดต่อกลับไปว่าบอกว่าคุณไม่ให้มัน
What? No, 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 I didn't say that.
ฮะเวนเอ้ยไม่ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
You want to climb? Fine. Go, go.
นายอยากปีนขึ้นไปเหรอก็ได้ไปเลยไปเลย โอ เค
I won't do this anymore.
เหมือนตอนแรกแกยังไม่ ยอม
Will you keep your voice down?
แต่แกต้อง ยอมฉัน
I don't care who hears me.
Christoph,
What's wrong with you?
แต่เหมือนคนที่นี่จะไม่ค่อยชอบไลฟ์เท่าไหร่นะ เบียงทางอากาศถูกขโมย
They're murderers.
อึ๊บไป
So we work for them.
โอเค
That's how we stay safe.
เราพยายามเชื่อมต่อ ไอ้เหี้ยมึงเข้ามาทำไม
Think too much with your mouth, Christoph. Start using your head or you're going to get us both killed.
ออกไป อะไรครับเนี่ยถอดถอนแม่งเลย เลือก session ส่วนตัว โอเค เลือก โอเคกูเล่นเล่นแบบอยากเล่นแบบส่วนตัวครับน้องๆได้โปรดอย่ามาลาวีกับพี่ มึงมาลาวีเดี๋ยวกูจะบูลลี่มึงโดยการฆ่ามึงนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยเย็นเย็นเดี๋ยวปีนไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องปีนตรงไหนวะ ปีนไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อึ๊บ เจ้าอ่า อ่าปีนไปปีนไปโอเค ขึ้นมาแล้วโอเคนี่น่าจะเข้าได้โอเคครับปีนได้สบายสบาย ใครเป็นคนบอกออกแบบเสาว่าเหี้ยแทนที่จะทำทางขึ้นทางเดียวปีนอีก ไอ้ยี่สิบสาระอึ๊บปีนไป ปีนได้ไหมเนี่ยไม่ได้สายไฟ นี่ไง โอเคเสาไม่ยังสูงใครคนออกแบบบอกบอกฉันมา สิ
I sure hope this fucking climb was worth it.
ให้หวังว่าปีนี้นี่จะคุ้มค่านะ ปึ๊บโอเคครับปีนต่อ นะเราต้องกระโดดไปทางไหน กระโดดไปอีกเหรอ ฮึบอึ๊บอ่าปีนขึ้นไป โอเคครับ แล้วก็นี่โอเค เปิดด้วยความเร็วสูง อ่าโอเค
And this thing's still intact. Let's see if it was worth the hassle.
อยู่ในสภาพดีนะลอง
Hey, Karim, second transmitter's up and running.
ดูดูสิ
Is it working?
เฮ้ยคิมเครื่องส่งสัญญาณชุด ที่สองทำงานแล้วนะไม่ได้ผลไหมคาริมนายได้ยินฉันไหมถ้าเจ๋วเราเลยว่ะทำได้ดีนายรู้ทางกลับไหม
Karim, do you hear me? Right.
ขวา มันไม่ใช่ขวาเว้ยมันจะบอกว่าใช่ รอดชีวิตเลื่อนอันดับแล้วคะแนนทักษะโอเค โอเคครับ เรากลับ save ไปแล้วเราก็ อ๋อยังไม่กลับดีกว่าโอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ